ก็โอเคครับผมกราบสวัสดีครับผมพบกับผมช่องอ่า ปักจ่อย Channel นะผมวันนี้ก็ เอ้ย มาทำคลิป อ่าตัวแทนของ น้องซูเปอร์แมนนะครับทุกคน ก็น้อง อ่า แซด แปดร้อยหรือถ้าเรียกจริงๆก็เป็น แซด เอ็กซ์ แปด อาร์ นะทุกคน ผมได้อ่าขายไปแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูป ตัวอย่างให้ดู แล้วก็ มาเปรียบเทียบ กับคันอ่าซูเปอร์แมนแล้วก็อ่าของคัน แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับทุกคน ก็มีมีมีบางคนมามาถามค่อนข้างอ่าบ่อยครับว่า ตอนที่อ่า ตอนที่ขับ อ่า แซด แปดร้อย ที่แปลงหน้าชุดหน้าสิบก็คือ ขับดีไหมนะครับผมก็คือ อ่าพูดอย่างนี้ดีกว่า พูดถึงว่าขับดีไหมขับดีครับมันมันมันยังไงอะคือมันแปลงหน้าสปอร์ตแล้ว อ่าการขับขี่เราไม่ได้โต้ลมอะไรค่อนข้างเยอะเหมือนตอนที่เป็นอ่า naked นะครับทุกคน เอ่อ พูดถึงแล้วพวกความเร็ว top speed มันก็เหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่า เราเมื่อก่อนเราขับโต้ลมเนี่ยตอนเป็น naked อะขับโต้ลมอ่ะมันเหมือนรู้สึกว่ากว่าจะขึ้นร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบเนี่ยมันค่อนข้างนานและมันเหนื่อยนะครับผมพอมาแปลงหน้าเป็นสปอร์ตเนี่ย มันรู้สึกว่าเราไม่ได้โต้ลมเราไม่ได้รู้สึกเหนื่อยกับลม แต่คือพอทำมาแล้วเนี่ยคือคือมันจะ มันจะขับ ง่ายขึ้นแต่น้ำหนักเยอะ จากที่แบบเรานั่ง naked อะแล้วเหมือนอารมณ์ว่าเครื่องของของของ แซด แปดร้อยเนี่ยมันเทลงมาข้างหน้าด้วย ทำให้เหมือนมันแบบว่าเป็นรถสปอร์ตขึ้นกว่าเดิมก็ไม่มากเท่าไหร่ครับแต่คือมันก็ยังเป็นสเปคสเปค naked เหมือนเดิม นะครับผมแต่ผมคิดว่าขับดีครับขับสบายแต่หนักแล้วก็ออกทริปนี่เมื่อยไหมเมื่อยเมื่อยตอนที่ช่วงรถติดครับผมแล้วก็ ช่วงเข็นนะครับผมเป็นเรื่องปกติของของ แซด แปดร้อยแล้วมันมันหนักนะครับผม ถ้าพูดถึงว่ามาเปรียบเทียบกับของ อ่า แซด เอ็กซ์ สิบ นี่ พอผม จากจากจากที่แบบขับ แซด เอ็กซ์ แปด อาร์ เนี่ย จากที่แบบเคยแบบโอ้โหเข็นรถเหนื่อยจอดรถออกทริปทีแล้วแบบโอ้โหทุกคนบอกแล้วแม่งหอบแดกอะคือแบบหอบแบบเหนื่อยอะ เออแล้วเนี้ยคือขับมาทีเนี้ยโอ้โหผมเนี่ย ปวดไปทั้งตัวมันมันมันหนักมากครับอะไรเงี้ย พอมาขับ แซด เอ็กซ์ สิบ เนี่ย มันรู้สึกว่าเออมันโอเคขึ้นมันมันมันเบานะอะไรอย่างเงี้ยผมทุกคนมันเบา สรุปผมก็ได้คันนี้มาผมตอนแรกผมจะเป็น ซี บี อาร์ พันตัวสีแดงนะผมผมขึ้นรูปให้ดู อ่าเป็นตัวปีสิบเจ็ดนะผมตัวโฉม อาร์ อาร์ ไม่ใช่ตัว อาร์ อาร์ อ่า Triple R นะครับผมเป็นอ่า เป็นตัวที่ว่าเป็นตัว อาร์ สองตัวแล้วก็เป็นอ่า เอช พี นะทุกคน แต่ว่าผมตอนนั้นผมจะซื้อคันตัว อาร์ อาร์ สองตัวนะผมแล้วทีนี้มัน พอดีมาเจอประจบคันเนี้ยแล้วแล้วแล้วสภาพแบบสวยสวยมากนะครับทุกคนก็เลยอ่าซื้อสดมานะครับผมก็เลยจบคันนี้ไป ก็คือไม่ได้ขี่มาประมาณอ่าสองถึงสามเดือนได้ผมเพิ่งมาขับแล้วก็ ตอนนี้ขับมายังไม่ถึงตอนนี้ตอนนี้ขับมาประมาณสองร้อยโลแล้วจอดแบบนานมากทุกคน ก็คือรถคันนี้ก็ได้คุ้มตรงท่อด้วยมาทุกคน ในท่อมาด้วยแล้วก็ มีประมาณนี้ครับได้วิงข้างมาครับผมวิงข้าง ประมาณนั้นครับผม แต่ผมชอบชอบชอบดีตอนแรกผมอ่าขับมายังเหวอเลยตอนมันมัน อ่า ถ้า feel นะ ถ้า feel แบบเปรียบเทียบเลยว่าไอ้ ระบบ แซด แปดร้อย ที่มันดิบเนี่ย คือมันดิบจริงแต่คือมันบิดแล้วมันไปแต่เนี่ยมันเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วทีนี้มันแบบว่ามันต้องกอ พอกอปุ๊บเนี่ยมันจะออกมันก็มันก็ออกเลยนะทุกคนจริงนะมัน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 นี่จริง ผมว่ามันมัน ถ้าถ้าผมถ้าผมเลือกได้นะมันถ้าแบบมีแบบคันเร่งสายนะผมเอาคันเร่งสายดีกว่าจริงผมชอบแบบดิบๆแบบคันเร่งอะ แต่แบบนี้มันเป็นแบบระบบไฟฟ้าแล้วมันแบบ โอ้โห เนี่ยปัญหาที่เจอนะคันเนี้ยที่ได้มาเลย อ่า คือเป็นทุกคันอย่างแล้วผมถามหลายๆคนละมันจะชอบอ่าเป็นแบบ เวลาเราอ่าไขกุญแจเนี่ยเวลาไขกุญแจแล้วแม่งไอตัวโค้ดกันสะบัดเนี่ยมันชอบขึ้นเพราะว่าอ่าเราต้องเปิดสวิตช์ไว้ประมาณห้าหรือประมาณห้านาทีแล้วค่อยหมุนค่อยหมุนพวงไอ้ค่อยค่อยหมุนอ่าคอรถ แล้วพอสตาร์ทปุ๊บมันจะขึ้นโค้ดโชว์เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปที่ผมก่อนผมออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมลงให้ดูว่ามันขึ้นแบบไหน แต่ครับเอ่อโดยรวมที่ผม ก็คิดว่าอืม คิดว่าคิดว่าคิดว่าชอบนะ พอได้ขับ แซด เอ็กซ์ สิบ จริงๆแล้วอะรู้สึกว่าชอบผมก็ลองของตรงพี่ได้หลายคันที่เป็น แซด เอ็กซ์ สิบ เอส อี แล้วก็ลองขับอ่า ซี บี อาร์ พัน สาม อาร์ นะครับผมโอ้ถ้ามีงบถึงล้านนี่ผมเอา สาม อาร์ แน่นอนชอบมากเตะเกียร์แบบเนียน <laughs> เนียนมาก สำหรับผมนะแต่ผมก็ชอบโดยรวมของ แซด เอ็กซ์ สิบ นะมันดูหล่อดูใหญ่ดี นะผมชอบว่าผมชอบนะ แล้วก็ มีคนถามมาใน Facebook มี TikTok นะครับผม เอ่อ ทำไมขายไป แซด เอ็กซ์ แปด อาร์ แต่งสวยขายขาดทุน อ่าถ้าคันนั้นอ่ะผมผมตีราคาให้คร่าวๆเลยผมลงไปประมาณเป็นแสนได้อะคันนั้นอะ สวิงอาร์ม เอส พัน แล้วก็อ่ามีปั๊มบนของ Ducati มีคลัตช์ ที ดับเบิลยู เอ็ม มีอ่า มีคาร์บอนชุดหน้าคาร์บอนแล้วก็ชิลมิจิคอลนะครับทุกคนที่แบบได้ไปแบบ จุกๆเลยอะแต่แต่พูดถึงว่าผมผมยัง ถ้าใจผมจริงผมอะคือแล้วพูดถึงว่า มันเป็นคลาสพันด้วยกันอะแล้วแต่งขนาดนั้นอะ คือเป็นผมผมก็ไม่ขายนะ เลยเนี้ยด้วยชื่อเสียงที่ผมได้จาก TikTok มาจากที่แบบไม่ค่อยลง YouTube อะผมได้ชื่อเสียงมาแล้วก็จากเพราะน้องซุปเปอร์แมนเลยนะเพราะผมพูดตรงๆอะ ผมยังคิดถึงน้องอยู่นะทุกวันเนี้ยคือเจ้าของใหม่เอาไปก็ขับหล่อๆเลยอะผมติดตามเขาอยู่ใน Facebook อยู่ แล้วก็เอ่อ แล้วว่ายังไงอะ ด้วยที่แบบเราใจเราไปพันอะแล้วมันมันมันต้องไปอะ แล้วสำหรับผมว่าคันนี้จบไหม ถ้าพูดถึงอะ ใจผมนะได้ตอนได้คันนี้มาแล้วแต่งแบบเหมือนตอนที่เป็น แซด เอ็กซ์ แปด อาร์ ที่แบบแต่งแบบจัดๆขนาดนั้นอะถ้าเป็นผมผมผมก็พอนะก็คือไม่น่าอัพตัวใหม่หรอกแต่ถ้าอัพจริงๆก็ไม่ต้องยัดอะไรแล้วก็แบบอาจจะไป เอส พัน หรือ ซี บี อาร์ ถ้ามีงบหรืออะไรเงี้ยผมก็ดูดูอยู่ แต่พูดถึงว่าก็น่าน่าจะไม่ไปแล้วผมน่าจะไปน่าจะจบที่คันนี้แล้วแหละ เพราะว่าผมชอบ feeling การขับมัน มันก็พอดูดิบเหมือน แซด แปดร้อย ที่ผมขับอยู่นะตัว แซด เอ็กซ์ แปด อาร์ คันนั้นนี่โอ้โห คันคัน แซด เอ็กซ์ แปด อาร์ นี่ผมแต่งแบบลงลงเยอะครับแล้วก็ผมติดตามน้องตลอดนะครับผม ว่างๆเดี๋ยวจะไปถ่ายถ่ายที่สิงห์บุรีอยู่น้องมาอยู่สิงห์บุรีแล้วครับอ่าซูเปอร์แมน <laughs> ซูเปอร์แมนตัว ตัวตัวจี๊ดนะครับผมแต่น้องซุปก็ มีพี่ไม้ช่องพี่ไม้นะผมแกรีวิวไปรอบนึงก็มีคนมาติดตามอะไรค่อนข้างเยอะถามมาค่อนข้างเยอะแปลงที่ไหนอะไรยังไง ถ้าจริงๆมีงบนะผมผมแนะนำไปอ่า ร้านของ ร้านของอะไรนะช่างมดราชบุรีดีกว่า นะครับผมผมแนะนำไปช่างมดราชบุรีดีกว่าจบเลยครับคนนั้น แปลงค่อนข้างดีครับแล้วงานแกดูค่อนข้างแบบโอเคนะครับผม ตัวคันนี้ก็ผมก็ชอบนะผมชอบไลฟ์สไตล์ของมัน แซด เอ็กซ์ สิบ แต่แม่งเกลียดอย่างเดียวเรื่องโค้ดไอ้กันสะบัดนี่แหละกับอ่า ตอนเนี้ยคือไอ้รอบค้างเนี่ยคือยังไม่โดนยังยังยังไม่เจอโค้ดรอบค้างยังไม่เจอแต่เราข้างหน้าก็ไม่แน่ถ้าจอดยาว นะครับผมก็เดี๋ยว ไงก็ผมวันนี้วันนี้ผมก็มาทำคลิปอ่าสำหรับคนที่แบบมาติดตามใหม่ผมตอนนี้ตอนแรกคนติดตามอยู่มาร้อยกว่าแล้วไปลงคลิปอ่าขับเจ้า แซด สิบ คันนี้ แล้วผู้ติดตามมันเยอะตอนนี้ถึงห้าร้อย sub แล้ว ยังไงผมก็ฝากติดตามด้วยนะผมแล้วก็อ่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปขับขี่ไปทริปอะไรเงี้ยให้ดูผมแล้วก็ทำคลิปตลกตลกให้ดูนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะ ถ้าใครอยากติดตามเพิ่มจากช่อง YouTube ก็จะมีช่อง TikTok นะครับผมช่อง TikTok แล้วก็ Facebook นะครับผมเดี๋ยวเป็นเป็นเพจให้แล้วผมจะลงอ่าในท้ายคลิปให้นะผม ถ้าใครชอบก็หรือ อยากจะอะไรยังไงมาคอมเมนต์ได้ผมเดี๋ยวผมจะ จะจะมาทำคลิป อีกทีหนึ่งว่าจะแต่งไปทางไลฟ์สไตล์ไหนตอนนี้คือผมก็มีคิดแผนแต่งไว้แล้วแหละ ตอนนี้มีลายมีลายมีลายที่แบบคิดไว้แล้วแหละว่าต้องต้องต้องแต่งยังไงนะผมอันนี้เดี๋ยวไม่ขอไม่ spoil นะแต่อาจจะแต่ง อ่าคล้ายๆของน้องอ่า แซด เอ็กซ์ แปด อาร์ ผมหรือน้องซูเปอร์แมนนะผมแต่งคล้ายๆกัน แต่อาจจะยัดคาร์บอนเยอะหน่อย นะครับผมมีมีแผนแต่งแล้วแต่ก็เดี๋ยวรองบก่อน สำหรับใครที่แบบ ได้เขียนแต่งเร็วๆก็ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูว่า อ่าหลายๆคนก็แต่งสวยนะเห็นพี่โคราชคนนึงแกแต่ง แซด เอ็กซ์ สิบ อ่าสีเทาแลมโบอ่ะโอ้โหผมชอบแกมากแต่งแต่งสวยมากครับผมเห็นในอ่าใน TikTok แกนะครับผม อ่าแต่ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะทุกคน ก็คือเดี๋ยวตอนนี้คืออะไรว่ามีมีไฟในการทำ YouTube แล้วเพราะว่าผู้ติดตามเยอะขึ้นนะครับผม <laughs> ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมมาทำคลิปใหม่อีกทีนึง ขอบคุณมากครับผม